กระทรวงคมนาคมก็มีของขวัญปีใหม่ให้กับประชาชนชาวกรุงเทพมหานครด้วยนะคะนั่นคือการเปิดสะพานใหม่ค่ะจากทางถนนนนทบุรี 1 ค่ะโดยวันนี้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมก็ไปเปิดด้วยค่ะ
ครับ
พลอากาศเอกประจินจันตองรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมได้เป็นประธานเปิดสะพานข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาบริเวณถนนนนทบุรี 1 อย่างไม่เป็นทางการก็ถือว่าเป็นของขวัญปีใหม่ให้กับประชาชนนะคะพร้อมปล่อยขบวนรถอำนวยความปลอดภัยช่วงเทศกาลปีใหม่ของกรมทางหลวงกรมทางหลวงชนบทและกรมการขนส่งทางบกค่ะ พื้นที่ของสะพานแห่งนี้ก็เริ่มก่อสร้างมาตั้งแต่ปี 2555 ออกแบบเป็นคานขึงนะคะแห่งแรกของประเทศไทยเลยทีเดียวซึ่งเป็นโครงสร้างรูปแบบผสมผสานระหว่างสะพานเคเบิลขึงและสะพานคอนกรีตอัดแรงค่ะมีจุดเริ่มต้นที่ถนนนนทบุรี 1 และถนนเลี่ยงเมืองนนทบุรีทางฝั่งตะวันออกของแม่น้ำเจ้าพระยาบริเวณทางโค้งใกล้โรงเรียนศรีบุญญานนท์แล้วก็ไปสิ้นสุดที่ถนนราชพฤกษ์นะคะระยะทางก็รวมประมาณ 4 กิโลเมตรก็ถือว่าน่าจะช่วยในเรื่องของการจราจรที่ติดขัดอยู่นั้นให้บรรเทาลงได้นะคะ